น้องพายุเผยเคล็ดลับออกกำลังกายดูแลรูปร่าง น่ารักน่าเอ็นดูอีกแล้วนะคะสำหรับน้องพายุค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ หวานเจี๊ยบค่ะผู้จัดการของชมพู่อารยา ถ่ายคลิปน้องพายุกำลังนั่งเล่นบนรถของเล่นนะคะ พร้อมถามว่าทำไมยุผอมลง น้องพายุตอบทันทีเลยนะคะว่า ออกกำลังกาย พร้อมกับทำท่าออกกำลังกายให้ดูอีกด้วย
ยุทำไมยุผอมลงอ่ะ
ยูยูออกกำลังกายครับ
ยุออกกำลังกายด้วยเหรอยุออกกำลังกายท่าไหนครับ อ่ะท่าอะไรอ่ะ
ท่าออกกำลังกายของน้องพายุน่ารักน่าเอ็นดูถูกใจแฟนคลับอีกแล้วนะคะ แฟนคลับคนไหนอยากจะหุ่นดี ลองทำตามน้องพายุดูนะคะ